โอเค สวัสดีครับ อัดเกมอัศวินเสร็จแล้วก็มาอัดนี่ต่อ แล้วเสียงอะไรนะ เสียงขอขายของ โอ้ย อย่างประนีประนอม เป็นช่วงที่ยังไม่มีเกมอะไรอัปเดตนะครับ <laughs> เรื่อยเปื่อย เรียกว่าเรื่อยเปื่อย ชุดไหนนี่ยังไม่เคยเล่นวะ ผมกดข้ามอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ชุดมันก็น้อยอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ มีชุดแบบว่า แฟน แฟนตาซี แฟนมาร์ทอีกไหม นักมวยล่ะ อันนี้ก็ชัด อันนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าชอบสี เอาไหม เอ้า ทำไมมันเปลี่ยนแต่กางเกงวะ เฮ้ย แปลกๆแล้ว อ๋อ มัน อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เด็ดไร อ๋อ แล้วก็เรื่องของผมมีอยู่แล้วนี่นา ทรงผมเนี่ยมันเท่ว่ะ อันนี้แม่งมึงใส่เจล ใส่เจลเป็นกระปุกแล้วมั้งเนี่ย ใส่เจลหรือใส่เยลวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เจลใช่ไหม ไม่น่าใช่เยล <laughs> กูไม่งอะไรใส่เยลอะไรวะ ใส่เจล โอเค เออ ไอ้หนุ่มผมฟ้า เอ้า อะไรอ่ะ จะบอกว่าเปลี่ยนสีผมผมไม่ได้เหรอ อ่า รับไม่ได้อย่างแรงว่ะ ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าใช่ไหม ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าว่ะ มันคุ้นว่ะ ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าไม่น่าใส่หมวกนะ <laughs> เออ ใส่หมวกไหมอ่ะ อันนี้อิสลามไม่แน่เลย ไอ้เหี้ยมี มีอิสลามไหมหรอวะ ใช่ไหม ไอ้หัวเป็นพ่อได้ใส่เลย เป็นเด็กแว้นดีไหม เอ้า มันเปลี่ยนอะไรแน่ มันทำไมไม่เปลี่ยนหมวกสีหมวกกันน็อกให้กู อะไรกัดกูเนี่ย โอ้ แสบ แสบถึงง่ามดาก ไม่ใส่แล้วกัน ผมก็ต้องเป็นสีฟ้าดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตาก็ต้องสีฟ้าดิ อะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจมันเป็นสีผมวะ โอเค ประมาณนี้แหละ โอ้ย เดี๋ยว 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 เอาหางออก เดี๋ยวเอาเข้ามาไอเวน เดี๋ยวจะเป็นไอ้ ไอ้หนุ่มหาง หางฟ้า สุดยอดเลย อะไรไม่รู้ เปลี่ยนตัว แล้วก็รีบชิ่ง เดี๋ยวมันมาหา เดี๋ยวชะนีวิ่งตาม เดี๋ยวเธอจะซวย กูรู้ว่าต้องวิ่งตามกูแน่ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ดูดิ ดูดิ วิ่งตามไหม ไม่ตามนี่นา โอเค ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้า ตาก็ฟ้า แต่ว่าทรงผมไม่ฟ้า มันเปลี่ยนไม่ได้ มันเป็นอะไรวะ สีไม่เข้าใจเลย ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าจะวิ่งตลาดเมือง วิ่งตลาดเมืองมันช้าไป มันมีอะไรใหม่ไหมวะ อยากรู้ว่าอัปเดตอะไรใหม่หรือเปล่านะครับ ไอ้บ้านตรงนี้มัน อ๋อ โอเค โอเค โอ้ เจ็บแขนเว้ย โอ้ย เมฟเล่นเกมนี่ไม่ ไม่ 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 ไม่คือนะ เมฟเล่นเกมแล้วเจ็บแขน หนุ่มเสื้อฟ้า หำก็ฟ้า อะไรก็ฟ้าฟ้า <coughs> ฟ้าไปหมด เดี๋ยวหนุ่มเสื้อฟ้าจะเจ๊กเซ็กโย เซ็กโยไอ้พวกนี้ เรามาเล่นกับผีโครงกระดูกดีกว่า ไหนๆก็คิดถึงพวกมันอยู่ หนุ่มเสื้อฟ้า อะไรก็มีแต่ฟ้า โย่ What's up man มันคือผีชีวภาพ ความไวแสง ถ้าเราหันหลังมองมัน มันจะเคลื่อนไหวช้า ถ้าเราหันอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเร็วปุ๊บ ใช่จริงๆด้วย อ่ะ อย่านะ หนุ่มเสื้อฟ้าโดนทำร้าย โอ้เร็วมากเลยอ่ะ พอเราหันหลังมัน เอ้า เฮ้ย เอ้า วัด เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ ฮะ โอ้ my god ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้า อะไรก็มีแต่ฟ้า ฟ้า เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันหายไปไหนวะ ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย กูรอมึง มันก็มีเสียงเพลง กูรอพวกมึงแม่งเป็นชั่วโมง มึงหายไปไหนไอ้เหี้ย ควาย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย มันอยู่ริมนู้นอะ ริมนู้นริมนี้ เอ้า เอ้า พวกมึงอะไรเนี่ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส เอ้า เอาแล้วมึงมาจากไหนเนี่ย สุดท้ายก็โดนเมียตาม เมื่อเธอโดนเมียตาม อย่าทำร้ายเมียกู ไอ้ผีกระโหลก โอ้ย เมียสู้ๆหน่อย ไอ้กูกินที่อะไรเนี่ย โอ้ราโอรา เออ องฆ่าเมียกู เอื้อ ตาย เออเออเออ อะไรกัดกูวะเนี่ย โอ้ย มีแต่แนวเนาะ ผมอยู่กับ ผมอยู่กับความคัน ผมอยู่กับเห็บหมา เห็บหมาทำให้เธอคัน ถ้ามันเจาะหัวคุณเมื่อไหร่ คุณจะเอาออกยากทันที มันมาหากูไหมอ่ะ มันคงไม่มาหรอกมั้ง เราไปสวนสนุกฮันซาดีกว่า พาคนสวยไปด้วย ไป คนสวยกับพี่หน่อย ไป เราจูงมือกัน ไปขึ้นสวรรค์ หรือนรกกันดี วิ่งเร็ว ไอ้ผีเวรมาแล้ว ไอ้ผีส้นตีนมหาภัย ถ้ากูหันหลังปุ๊บ มันจะ มันจะอันไงกูว่าแล้วเชียว มันคือผี ผีกองกอย เฮ้ย อย่าพูดถึงกองกอยดิเวรกูหลอน สัตว์ พูดเองด่าตัวเองนะเนี่ย เออ เออ ไม่ได้ อย่าทิ้งพี่ สุดที่เลิฟ โอ้ my god สุดที่เลิฟทิ้งพี่ ทิ้งพี่ที่ใส่เสื้อฟ้า พี่ก็แค่ใส่เสื้อฟ้า พี่แค่กลายเป็นหนุ่มเสื้อฟ้า น้องก็ทำร้ายพี่แล้วเหรอ เออ อย่า อย่าลุมตอกพี่เลย พี่ไม่ใหญ่หรอก ไอ้พวกนี้ จะทำลายหนุ่มเสื้อฟ้า เอ้ย เสื้อฟ้า เสื้อผา สวัสดีวัยรุ่นแมว เออแมว ช่วยกู แมว อย่าเผากูไอ้แมวโง่ โอ้ ไม่จริงนะ น้องแมวโดนอันธมิตร อันธมิตรรวมพลัง โอ้ โอ้ วัยรุ่นกูจะมาแจม วัยรุ่นโดนฝ่ามือ ฝ่ามือทวยเทพ น้องแมว ทำไมโดนเจาะ ทำอะไรกันเนี่ย แม่งมาทำ มันทำออกมาแบบว่า ไม่ ไม่คืออะ ความรุนแรงไม่หายหมดเลย เฮ้อ เอา แม่งแล้วดูท่ามึงตายดิ <laughs> มึงตายจริงหรือเปล่า สนาม โอ้ มาแล้ว ดูนะว่ามันจะวาร์ปมาหรือเปล่า ไอ้พวกชอบวาร์ป ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ มันจะไม่วาร์ป มันจะไม่วาร์ป เราต้องมองมันไว้ หันปุ๊บมันกลับปุ๊บ ฮึบ ไอ้มันวาร์ปได้อึบ ฮึบฮึบ ดูพลังของมันเอาไว้ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหยังสุดยังสุดยังสุดมากเลย เออไอ้เอ้ากูรู้ว่าไม่ตีกูแล้วไอ้สัตว์มึงก็ตีกูเนาะ อย่าอย่าพี่แค่ไรเดอร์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 เสื้อฟ้า ไรเดอร์เสื้อเสื้อฟ้ามามาชมมาชมกีฬามันๆอีเวน กระโดดกระโดดอีโง่ ขอแค่เราจ้องมัน เราก็ไม่เป็นอะไรแล้ว แค่ขอแค่จ้องมันก็พอ โอเคมีโคล่าพิสูจน์ความแข็งแกร่งแล้ว โอ้เจ้าเอาพนะไอ้พวกผีกระโหลกเอออะไรวะ มึงตีกูทำไมเนี่ยไอ้เวน กล้าตี กล้าทำร้ายหนุ่มเสื้อฟ้าเออ เออ ร้อนเว้ย ร้อนแล้วมันแสบอ่ะมันแสบ ร้อนแล้วแสบครับแสบคันอ่ะ ถ้าเราหันหลังปุ๊บมันจะ เอ้าไม่มาว่ะ อ้าวไอ้พวกโง่ เอาละครับได้เวลาปิดฉากแล้ว เพราะว่ากูจะปิดคลิปแล้ว นี่คือนัดที่แรงที่สุด นี่จะเป็นนัดเดียวเท่านั้นในการกำราบสัตว์ประหลาด สมองหมา ที่ไม่มีสมองกะโหลกอันนี้ อาวานอาวานเดือน เอาวานเอาเดินดีๆดิ ยิง โอ้ย เท่านี้แล้วก็ปราบสัตว์ประหลาดผีโคงอ่ายังไม่จบอีกไปดีกว่า หันหลังมันจะวับปุ๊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 บ หุยจ่อหุ หุยจ่อหุจ่อหุโอ้โอ้โอ้ หุยา เอาละ เรามีทักษะเสริม เราจะชุ่มยิงมันด้วยพลังขั้นสุดยอดไป ไอ้เอ็กช็อตไม่ได้เขียวโอ้ โอ้เฮียเฮียกูยิงตั้งหลายนัดไม่ตายเลย นี่ปืนสไนนะเว้ยไม่ใช่ปืน พวกเจ้า อ้าว อยู่บนฟ้า อยู่บนฟ้าไกล ไกลสุดขอบฟ้า ดินแดนสว่างใสไร้สิว อุดตัน ไร้สิวอุดตัน ไร้สิวอุดตัน แอบเธออยู่บนฟ้า ไร้สิวอุดตันนะ ไร้สิวอุดตันนะ แอบเธออยู่บนฟ้าเออเออเฮียเออเฮีย ถ้ามันตามเรามาข้างบนไม่ได้อะ นี่จะเป็นนัดสุดท้ายในการพิชิต ยิงมอมอยิงมอมอ เขาเรียกว่ายิงมอมอ เอาครับต่อมานี้ ยี่สิบแปดองศายี่สิบห้าแรงไมล์ พร้อมที่จะ ยิงทะลุ ทะงุกล้ามตูดพิฆาตโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเทพ ลงแบบพระเอกอื้ออื้อ ท่าตายโคตรเซ็กซี่ยัดเคโอ้ my god นี่แหละท่าตายที่ข้าหวังหา เอาละจังหวะนี้ เอ็ม สิบหก ขึ้นมา โอราสาดน้ำกระเจียวโอ้ย ปลดปล่อย น้ำเงี้ยนในตัวคุณอ่ะ สวัสดีหันหลังฟึบโอ้ยนั่นแหละ ที่ความงามมันเข้าถึง เฮ้ย เฮ้ย ทักษะข้าฝึกมานานไม่แพ้มึงหรอก ยิงไม่โดนฟักนัดไอเวน เอาละทักษะต่อไป ทักษะต่อไปจะเป็นการฟรีนาเนียง อย่าทำกู กูมี กูมี กูมีหัวใจแต่ไม่ใช่หัวโคย One one two three four five six seven eight nine ten oh yeah โอ้มึงทำกูทำไมอ่ะ กูแค่เซาลินที่บังเอิญผ่านทางมา กูแค่ ด็อกเตอร์แพ็กแมนที่บังเอิญผ่านทางมา เดี๋ยวมึงเจอของจริง เดี๋ยวมึงเจอความอะไรนะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve โอ้ยอ่ะ อึ๊บเอาแล้วจังหวะนี้ สั่งมามีสั่งมามีหมูโชอึ มานะ อะไรกันเนี่ย เออ จังหวะขั้นสุดท้าย ยิงให้ถึงง่ามตูด ปลดปล่อยลิมิต เอายิงไปไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยนี่แหละ มหัศจรรย์ไวรัล ออกยังไงวะเนี่ย โอ้ หุยเฮีย อยู่ไหนวะ <laughs> ยังสุด วู้ฮู้ โอ้ พายแมทัล ไหนลองเอามาดูดิ อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ใช่ไหม ผลงาน <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทอง พี่ทองทำอะไรอ่ะ <laughs> ผลงานอันน่าชื่นชม ไอตัวสีขาวหายอีเวนเอ้ย ถ้าตายแม่งออกจะเซ็กซี่ เซ็กซี่เลยเด้ มันเป็นเป็นท่ายาก บน ไม่ ไม่ เป็น มันเป็นท่าปกติบนเตียงอ่ะ โอ้โห เสียเซลล์ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง เออ ไอ้เหี้ยยกแขน มึงยังอุตส่าห์จะยกแขนอีกเนาะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเนอะ เอ้า ทำไมกูจับไม่ได้ละ เอ้า มันสูญพันธุ์ พี่กะโหลก อะไรวะเนี่ย ไอ้ยุด นึกมันทำหนี โอ้ย ท่ายาก สมอนกลิ้ง จะเตะหัวตัวเอง เฮ้ย อะไรวะ เหี้ย ตกใจ เออ บ้านะ โอ้ นี่เป็นท่าใหม่ใช่ไหม นี่เป็นการฝึกอุ้ม ฝึกแบกคน แบกคนป่วย วัด ฮะ เออ อะไรวะ โอ้ มันคือปรากฏการณ์ ว วัด เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย อะไรอะ วัด ไปละ อะไรวะ โอ้ มันคือปรากฏการณ์ผีหลอก ไอ้เหี้ยผีหลอกของจริงอันนี้ อันนี้ของแท้วะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม ประมาณนี้แหละแม่งเล่นซะยาวเลย เฮ้อ เอ้า what เอ้า ยังไงวะ ไอ้เหี้ยแม่งยังร้อนเลย อะไรของมันวะ โอเคก็ช่างแม่งเถอะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ งง ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ